สวัสดีครับ มีข่าวดีมาแจ้งนะครับสำหรับคนที่ปกติแล้วนะครับ ก็ช็อปพวก Lazada Shopee นะครับแอป Big C หรือว่าจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมผ่าน Agoda นะครับ ซื้อหนังสือผ่าน C1 Book 9 In พวกนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้งานพวกนี้มันจะไม่ได้เงินคืนใช่ไหมครับ มันจะไม่ได้เงินคืน แต่ตอนนี้มีแอปใหม่นะครับ ชื่อ ShopGenix แล้วมันเจ๋งมากๆ ผมได้คะแนนคืนมาเป็นหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็แถมยังมีรายได้นะครับ จากการแนะนำแอปได้ด้วยนะครับ ทุกคนเริ่มต้นสมัครฟรีจะได้รับร้านค้าเอาไปโปรโมทนะครับ ฟรี แล้วก็ถ้ามีคนสั่งซื้อสินค้าในร้านค้าของเรานะครับ ในลิงก์ร้านค้าเรา เราก็จะได้รับ 99 บาทด้วยต่อ 1 ออเดอร์เลยนะครับ แบบว่าไม่ต้องลงทุนก็ยังสร้างรายได้ได้สุดยอดมาก แล้วก็ใครที่อัปเกรดนะครับ มันจะมีให้อัปเกรดคือสั่งซื้อสินค้าชิ้นเดียว อัพเป็น partner กับอัพเป็น founder นะครับ มี 2 ตำแหน่ง partner นะครับ partner เป็นคนเหนือไม่ใช่ <laughs> founder เป็นคนอีสานประมาณนี้นะครับ เล่นมุกด้วย ก็เดี๋ยวใครสนใจรายละเอียดนะครับ ทักมาหาผมที่ไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์ ID @ekstepza นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไลน์ให้นะครับ สวัสดีครับ